ครับ สวัสดีครับ อยู่กับเรา Chaos Studio ครับ กับ Brawlhalla ใช่ไหมครับคุณเจมส์
ได้แล้ว
นะครับ ก็คลิปในวันนี้ก็จะเกี่ยวกับ part รายสัปดาห์ในสัปดาห์ที่แปดแล้วนะครับ ก็ เลยครึ่งทางมาเยอะละใกล้ละใกล้ละ เวลยังไม่ถึงไหนใช่ไหมเจมส์ อืมนะฮะ
อืม
ก็ก่อนที่ดูคลิปนี้กันก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปเนาะและจะได้ไม่พลาดผลงานใหม่ๆของเราอีกด้วยครับ ส่วน Discord นะครับ สามารถเข้าได้ผ่านลิงก์ใต้คลิปเลย หรือที่แบนเนอร์ช่องก็ได้เช่นกันครับ โอเคครับ แล้วก็อีกนิดนึงนะอยากฝากอีกนิดนึงก็คือโพลนะ ก็สามารถไปทำกันได้นะ ก็คือแบบอ่าโหวตกันได้ว่าอยากให้แบบคอนเทนต์อะไรในช่องมีเพิ่มขึ้นนะครับ โอเค ประมาณนั้นครับ ก็ไปดูกันเลยดีกว่าว่า quest ในสัปดาห์นี้มีอะไรบ้าง โอเคนะครับ มาถึง quest ที่หนึ่งแล้วนั่นคือ Gadget Damage นะ ก็คือการทำ damage ใส่ ฝั่งข้ามนะด้วย Gadget นั่นแหละ ก็คือแบบพวกอุปกรณ์ในด่านเนาะ ที่ไม่ใช่อาวุธหลักของเรานั่นแหละเนาะ ก็ เดี๋ยวสมมุติตัวอย่าง แบบนี้ก็ได้นะ ก็คือการที่เราทำ damage ใส่คนอื่นนะครับ ด้วย ของที่เป็น gadget นั่นแหละ ซึ่ง gadget ก็มีดังภาพนะ เดี๋ยวขึ้นให้ดูนะครับ
อืม
โอเคครับนั้นไปดูที่ quest ต่อไปกันเลยดีกว่า โอเคครับ ก็มาถึง quest ที่ สองละนั่นคือ Gauntlet Heavy Attack Damage นะ คือการทำ damage ด้วยท่าหนักของ Gauntlet นั่นเองฮะ ก็ ยังไงก็ได้นะ ขอแค่เป็นท่าหนักก็ท่าหนักมีอยู่สองแบบคือบนพื้นกับกลางอากาศ นะครับเริ่มจากบนพื้นท่าแรก อ่า Neural Signature นะครับ คือท่าหนักธรรมดาเลย นะครับ ต่อไปครับคือท่าหนักบวกทิศทางหรือว่า Side Signature ก็คือท่าหนักใส่ทิศทางนั่นเองนะ ต่อไปครับคือท่าหนักบวกล่างหรือ Down Signature คือท่าหนัก บวกล่างนะครับ แค่นั้นเลย โอเคครับ ต่อไปคือกลางอากาศท่าแรกคือ Recovery ก็คือท่าหนักกลางอากาศเลยนะครับ ไม่ต้องกดดอสนะฮะคือแบบเป็นท่าหนักเฉยๆ กลางอากาศเลยนะครับ ต่อไปคือท่าหนักกลางอากาศบวกล่างหรือกาเพา ก็คือท่าหนักกลางอากาศบวกล่างแค่นั้นแหละ โอเคครับ ตัดไปที่ quest ถัดไปกันเลยดีกว่า โอเคครับมาถึง quest ที่สามแล้วก็คือ Bow Light Attack Damage นะก็คือการทำ damage ด้วยท่าเบาของธนูนั่นเองนะ ก็ท่าเบานะเหมือนกับท่าหนักเลยคือมีบนพื้นกับกลางอากาศ นะครับเริ่มจากบนพื้นเนาะก็ท่าแรกนะ Neural Light นะครับหรือว่า ท่าเบาธรรมดาเลยนะครับ เราไปไหนแล้วนะ
ยึบนี่
เกี่ยวละเกี่ยวละ ต่อไปครับคือท่าเบาบทด้านข้างหรือว่า side light ครับเป็นท่าเบาบททิศทางนั่นเองนะ ต่อไปครับคือท่าเบาบวกล่างหรือ down light นะครับ โอเคครับต่อไปก็เบากลางอากาศเนาะ ท่าแรกคือท่าเบาธรรมดาเลยหรือว่า neural air นะท่าเบากลางอากาศธรรมดาเลย ต่อไปครับคือท่าเบากลางอากาศบนทิศทางหรือว่า side air นะครับ โอเคครับต่อไปครับคือท่าเบากลางอากาศบวกล่างนะก็คือแบบ อ่า down air นะครับผม โอเคประมาณนี้ ไปดูต่อที่ quest ถัดไปกันเลยดีกว่าครับโอเคครับมาถึง quest ที่สี่แล้วก็คือ side เค โอ นะก็คือการ เค โอ ศัตรูด้วย side เองนะ หลบได้ เออ นะครับก็ เป็นการ เค โอ ศัตรูด้วยเคียวหรือ scythe นั่นเองนะก็ยังไงก็ได้ขอแค่ใช้เคียวเนาะใช่ไหมครับคุณเจมส์
อืม
ตีเบาตีหนักโยนใส่อะไรก็ได้ขอแค่เป็นเคียวประมาณนี้ครับโอเคครับไปตัดไปที่ quest ต่อไปกันเลยดีกว่า ครับก็มาถึง quest ที่ห้าแล้วนะครับก็คือการชนะด้วยตัวละครที่มีเกราะห้าหรือหกนะก็เราจะเอาเป็นกรณียกเว้นอีกเช่นเคยนะครับเนื่องจากถ้าเราพูดหมด มันก็จะเยอะนะครับ โอเคครับก็มีอยู่หลากหลายตัวเลยนะครับก็ เดี๋ยวจะมาพูดให้ฟังกันนะครับ เริ่มจากตัวแรกนะ หาก่อน ตัวแรกเป็นส่วนของ
อืม
Queen Nai นะครับตัวนี้เกาะเยอะไปทำไม่ได้ครับ ตัวต่อไปนะก็เป็นส่วนของเซอร์โรแลนด์ ตัวนี้ก็เกาะเยอะไปทำไม่ได้เช่นกัน ตัวต่อไปครับก็เป็นส่วนของ เทส ตัวนี้บางไปครับทำไม่ได้
อืม
ตัวต่อไปครับก็เป็นส่วนของ เอดา ตัวนี้ก็บางไปเช่นกันนะก็เลยทำไม่ได้เช่นกัน นะครับผมโอเคครับตัวต่อไปก็จะเป็นส่วนของ ใครอ่ะ <laughs> อยู่ไหนวะอ๋อนี่ บาลาซาครับก็ตัวนี้หนาไปทำไม่ได้นะครับผม ตัวต่อไปเอมเบอร์ ตัวนี้บางไปนะทำไม่ได้นะครับผม ตัวต่อไปก็จะเป็นส่วนของ อ่าคนนี้คนนี้ จาร่า จาร่านี่เขาบางเกินไปนะสมชื่ออันโปเคนไหมไม่ใช่
อืม
นะตัวนี้บางไปทำไม่ได้นะครับผมตัวต่อไปนะฮะ หายไปไหนแล้ว อ่าก็ตัว กี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกตัวเนาะ ตัวต่อไปก็จะเป็นส่วนของจีโร่ พี่แกนี่บางมากนะฮะสำหรับคนนี้ก็ทำไม่ได้เช่นกันนะ ตัวต่อไปก็จะเป็นส่วนของโอนิกละ โอนิกนะทำไม่ได้เพราะเขาหนาเขาหนาเกินนะครับ
อืม
ไม่ได้ หมายถึงขนาดตัวหมายถึงเกราะนะแล้วตัวสุดท้ายนะก็ ตัวที่เกราะน้อยที่สุดในเกมอย่างมาร์กยานะทำไม่ได้แน่นอน
อืม
<laughs> น้อยจริงๆเลยแค่แค่แค่แปดเก้าสิบเองนะไม่น้อยจัง
อืม
เออนะครับ
อืมไม่เยอะเลย
ไม่ค่อยเยอะเลยโอเคครับประมาณนี้สำหรับ quest นี้นะไปต่อที่ quest ถัดไปกันเลยดีกว่าโอเคครับก็มาถึง quest ที่หกแล้ว นั่นก็คือการ emote นะในหนึ่งวีหนึ่งก่อนที่จะ item เกิดโอเคครับกันนี้เลย นะคือก็คือเหมือนแบบเรามาถึงปุ๊บเรากด emote เลยแค่นั้นแหละในหนึ่งหนึ่งนะ อย่างที่เราโชว์ตัวอย่างไปเมื่อกี้นะครับก็ต้องเป็นหนึ่งหนึ่งเท่านั้นนะซึ่งอันนี้เราเป็นการสมมุติให้ดูนะว่า มันต้องเป็นยังไงใช่ไหมคุณเจมส์
ใช่แล้ว
นะครับก็ในห้องสร้างเองไม่ได้นะครับผมโอเคครับตัดไปดู quest สุดท้ายกันเลยดีกว่า โอเคครับมาถึง quest สุดท้ายแล้วคือการชนะแมตช์นะครับด้วย การที่แบบเราโดน เค โอ ไม่เกินหนึ่งใช่ไหม
อืม
ก็คือแบบเราเค
เออ
โอ ศัตรูอะ จนแบบยังไงก็ได้ขอแค่ชนะแมตช์นะโดยที่แบบเราเสีย life ไม่เกินหนึ่งอ่ะสมมติตอนนี้คือผม เค โอ คุณเจมส์ได้อะไรแบบนี้เอา ไปหน่อยครับไปหน่อยครับ <laughs> ดื้อแล้ว
เอาเอาไปเลยก็ได้
อ่ะเออปุ๊บอ่ะแล้วสมมุติผมเสีย life แบบนี้คือเสีย life ได้แค่ไม่เกินหนึ่ง get ปะ เออนะนะ quest quest ความจริงไม่น่าเข้าใจยากหรอกคนอธิบายนะพูดได้ยาก
อืม
ก็คือแค่คุณชนะแมตช์โดยที่เขาเรียกอะไรนะ พลังชีวิตคุณลดไปไม่เกินหนึ่งอ่ะแค่นั้นแหละ นะครับผม โอเคครับไปต่อที่ part สรุปประจำสัปดาห์กันดีกว่า โอเคนะครับก็มาถึงช่วงท้ายของรายการแล้วอย่างสรุปประจำสัปดาห์นั่นเองนะครับก็จะเป็นช่วงที่เราจะมาสรุปให้ฟังกันนะครับว่า quest ในสัปดาห์นั้นๆทำยังไงนะฮะเป็นแบบ สั้นๆแต่เข้าใจง่ายนะ
อืม
หรือเปล่า โอเคครับ
อืม
แป๊บนึงนะ โอเค ก็มาเริ่มจาก quest แรกนะ quest แรกก็คือ การทำ damage ด้วย gadget ครับหรือว่าอุปกรณ์ในด่านแหละอืมนะ quest ต่อไปก็คือการทำ damage ด้วยท่าหนักของ gauntlet นั่นเองครับ quest ที่สามก็คือการทำ damage ด้วยท่าเบาของธนู quest ที่สี่ก็คือการ เค โอ ศัตรูด้วยเคียวนั่นเองครับ quest ที่ห้าก็คือการ win match นะด้วยตัวละครที่มีเกราะห้าหรือหกนะครับซึ่งในคลิปนี้เราก็บอกไปแล้วนะว่าตัวที่ทำไม่ได้คือตัวอะไรนะคือนอกนั้นทำได้หมดเลยนะครับแต่ต้องไปปรับ stat เขาเนาะอืมนะครับตัวต่อไปก็คือ
อืม
อ่า emote นะครับในแบบแมตช์หนึ่งวีหนึ่งนะครับก่อนที่อาวุธชิ้นแรกจะเกิดนั่นเองนะก็คือแบบเข้าถึงเกมแล้วก็กดเลยก็ได้อืมนะครับ แล้วอันสุดท้ายครับก็คือชนะแมตช์โดย เอ่อ อ่าเขาเรียกอะไรเสียเลือดไม่เกินหนึ่งเนาะ พออุบิเหตุก็นับนะครับผมในวันนี้โอเคครับก็ไปต่อที่
อืม
เอ็ม วี พี ประจำสัปดาห์นะซึ่งมีสามตัวแล้วมีลูกรักผมด้วยนะใช่ไหมคุณเจมส์
ได้แล้ว
โอเคครับก็เดี๋ยวเราจะมาพูดให้ฟังกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง เริ่มจากอันแรกนะตัวแรกที่เห็นเลยก็คือ Modex กดไปงั้นแหละยังไงก็ insert ภาพเอา <laughs> นะครับก็จะเป็นส่วนของ
อืม
Modex นะครับที่สามารถทำ quest ได้สอง quest นั่นคือเคียวกับกาเลตนะ ตัวต่อไปก็คือส่วนของลูกรักผมคือซาเลียว ก็ตัวนี้ก็ทำได้สอง quest เช่นกันก็คือ กาเลตกับธนูนะครับและตัวสุดท้ายก็คือมุนินนะตัวที่สามารถทำได้ทั้งกันเลต ไม่ใช่กันเลตอาเคียวแล้วก็ธนูนะลิ้นพันลิ้นพันรวมไปนะโอเคครับประมาณนี้เนาะ ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด
อืม
sub ให้เราด้วยเนาะกระดิ่งได้ด้วยก็ดีครับก็ประมาณนี้ถ้าเกิด อยากสอบถามอยากคอมเมนต์อะไรอยากอะไรก็ใต้คลิปเลยนะครับ เราอ่านอยู่เสมอนะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีครับ